วันมันมานี่
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นตาหักสุขุทุกคนกับผมช่องต้นวิมลชัยลำเพลิน Official ครับหลังจากงานยกเลิกอยู่จัตุรัสนะครับผมยกเลิกนะครับพี่น้อง เลยเล่นน้อยเดียวก็คือนะครับ กล่าวนะครับ สรรเสริญ บารมีแล้วก็ ล่ำ ทรงเสด็จ นะครับ <laughs> นะครับเพลงเดียวอันมองเดียวนี่แหละนะครับล่ำก่อนเดียวนี่แหละก็เลย คนห้ำบึ้มลงมานะครับ ก็ยกเลิกเลยครับอยู่จัตุรัสนะครับพี่น้องครับผมก็เลยขับรถมางานต่อ
ยกเลิก
นะครับ ขับรถมางานต่อ
ก็ยินเลย
นั่นนอนในรถ นะครับ
เสียง
มาหอดงานแล้วครับ อันนี้วัดยังก็พอ
ไอ้วัดดอนไผ่
วัดดอนไผ่นะครับ
บ้านโนนแดง
ดอนไผ่
บ้านโนนแดง
โนนแดง นะครับ
บ้านเข้าอำเภอบ้านเข้า
อำเภอบ้านเขว้านะครับมื้อแรกนี่ชมฟรีเนาะพ่อเนาะ
ครับชมฟรีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวไทยพ่อกัน
กูนอนได้เต้นนี่
ชมฟรี
บอกกันนั่นนะ
อ่า
กิน อยากกินต้องกินนะ เอามึงจำแล้วมาได้ตี
โอ้ โอ้หนูบ่ได้เบิ่งเจ้าเด้สวัสดีค่ะ
เอา
จำแล้วมาได้
หนูเบิ่งอยู่ร้านพุ่นนึกว่ามาขายของ เอาไอ้คือได้มาอยู่นี่
ไม่เห็นหยังนี่
เรามาขายของกับเมีย
ขายของ
ได้เมียเตี่ย
เอาโทรศัพท์ขึ้น
เออว่าคือได้เมีย
เปิดกล้องบ่ได้เนาะ
มาดิมึงกันเลย
อ้ายมาขายหยัง
โอ้แบตต่ำ
ขายลูกชิ้น
เปิดแฟลชบ่ได้แบตสิเบิด นะครับ
สิบสองบ่
ไปพอฮะ
เวทีสิบสองของบ่สาวหน่อย
สี่สิบเมตรอะ
ห่วย สิบสองหมดแล้วสิบเอ็ด เจ็ด หนึ่ง อันอันนี้เวทียังพอนี่ครับ
ไอ้กิ่งแก้ว ลำวงย้อนยุค
กิ่งแก้วลำวงย้อนยุคนะครับฮอนฮอกก็เก็บเวทีครับพี่น้อง นะครับ นั่นก็มืดแต่ว่า นะครับอดเบิ่งกันพี่น้องพี่น้องมันมืด นะครับ อันนี้บัดนี้สาวน้อยก็สิมาลงนี่แต่ว่าลงลงลงตรงบ่ได้มันต้องลงมันมันต้องลงเฉียงนะครับ
ลงเฉียง
เพราะว่าพื้นที่มันสิแคบอยู่ แคบแต่ยาว
แต่เพิ่นเปิดให้เข้าสองทาง
นะครับ ครับ โอ้ชมฟรีป่ะครับพ่อมื้อแรงนี่
ชมฟรี
ชมฟรีนะครับพี่น้องครับ นั่นชมฟรีบุญอีหยังเพิ่นพ่ออยู่นี่
บุญฉลองพัดยศ
อ๋อฉลองพัดยศนะพี่น้องครับ นะครับบุญฉลองพัดยศ พอมาตั้งปีมันมืด อีพ่อถามว่าเอาเพิ่นคือได้มาฮอดอันเด็กแถวพะนะ อันบ่ได้ล่ำบ่พะนะนี่ว่า
อืม
เอาบ่ได้ล่ำดอกพ่ออันยกเลิกว่าฝนตกน้ำท่วมเครื่องแข่งบุเนาะ
อืม
อยู่จตุรัสแหม จังได้ไปตกตะอยู่หันผมแล่นออกมาบ่ถึงเก้าบ่ถึงสิบโล ออกมาแต่ได้ขี่ฝุ่นไงกลุ่มๆอยู่หนทาง เอาคือเป็นดังซี่เข้ามา
มองนี้ก็ตกน้อยนึง ผม
ตกน้อยหนึง
จวด อืมน้อยนึง
อืม ตกลิ้นดินเนาะพ่อเนาะตกบ่แห้ง
จวดมาน้อยเดียวเท่านั้นเอง
โอ้ยผมมา เครียดแท้เนาะมื้อนี้เนาะอยู่จตุรัสจะมาตกแห้งคักแท้ บ่ได้เรียนซ้ำแหมได้เรียนน้อยเดียว อืม โอ้เบิ่งมื้อแลงชมฟรีเด้อพี่น้องครับ นี่ละมองนี่ละวัดนี่ละ นะครับอยู่ติดถนนเลยตัวนี้
ติดถนนเลยครับ
นะครับ วัดนี้ก็พอจำๆเนี่ย
วัดดอนไผ่
ครับวัดดอนไผ่
บ้านโนนแดง อำเภอบ้านเขว้า
ครับติดถนนเลยครับพี่น้อง นะครับมือแรกนี่
มาก็เห็นไฟประดับเต็มอยู่นั่นละ
แม่นครับไฟเต็มประดับเต็มหน้าหน้าวัดเลย นะครับมาง่ายๆเพื่อบ้านเขาแลนมากก็เห็นรถ นะครับติดถนนครับ ชมฟรีนะครับพี่น้องชมฟรีนะครับสอดแจ้ง คือเสียบ่ไม้ละฝนโอ้เฮียมาเถาะ
อืมโอ้ยอย่าถอเล่น
มือ มาแตะเพชรบูรณ์บ่ได้พอมาบ้านมาจตุรัสนี่ แลนมาแต่ไกลกว่าบ่ได้เรียนอีก
ตูดไม้ใกล้ได้เล่นอยู่ดอก
โอ้ยอันนี้ก็ตูดมาหากันนั่นสามสิบโล ตูดมาหากันสามสิบโลหม่องนี้บ่ห่างจากจตุรัสครับ สามสิบกิโล
เองก็ได้ขายของ
เครียดแต่ว่าฝนตกแห้งนี่แหล้วมื้อนี้ จังไดหลังเวทีน้ำเครื่องแข็งแม่นพอ พี่แม่เกือบหัวเกือบหัวหัวเข่าแม่น้ำแม่หลังเวทีแม่
แห่งคนแห่งเห่อหลายเนาะคนแห่งหลายหลาย
คนหลายลีครับพี่น้องครับคนอยู่ อำเภอจตุรัสนี่นะครับงานงิ้ว
แต่เบิ่งแต่เบิ่งมือนี่แห่งนี้ลังมาพี่ละรถอ่ะ
งานงิ้วชมฟรีอยู่จตุรัสเมื่อคืนกะคนว่ามัน แหะแสนพุ่นแหละครับ เงินอ่าขึ้นสุดท้ายผมได้พร้อมพ่อ
อืม
ขึ้นสุดท้ายพร้อม
อันนี้ก็คืนสุดท้ายพ่อม
ขึ้นสุดท้ายมีหมอลำจากวงครับมี มีจากวงครับ
มือ มือแรกมี มีหนังกลับไปลำก่อนซิ่ง
อ่านางร้องหมอนซิง
มือสองก็มีนี่แหละมีกิ่งแก้วโคราช
อ๋อนี่มีสามมือ
อืม
มือที่สองคือลำวงกิ่งแก้ว
โคราชนี่แหละ
โคราช
แล้วก็
มือที่สามก็คือสาวน้อย
มือ สาวน้อย
เพชรบ้านแพงชมฟรี
ชมฟรี
ชมฟรีทุกวันนะครับโอ้ นะครับ งานฉลองพัดยศ นะครับ เอามือแรกนี่ คือสีลายแน่นอนล่ะ
โอ้ว่าคิดว่ามาเมื่อละเพราะมันห่างตัวเมืองชัยภูมิสิบสามโล
นะครับ เพราะว่าอยู่จตุรัสเข้าเจ้าก็บ่ได้เบิ่ง เข้าเจ้าก็สินำมาเบิ่งพี่ล่ะครับ อีหลี
เพราะมันใกล้
แม่นครับมันก็ห่างกันบ่กี่โลสามสิบโลเอง น่าจะเอียงมาพี่แหละครับเพิ่นว่าอีพ่อว่าเอียงมานี่พะนะ
ไม่นี่อุ้ยทั้งหลังก็ตายด้วย
เชียงไปพี่
หันหน้าไปพุ่น
หันหน้าไป
หันหน้ามาพี่ครับ
ไฟโบสถ์
วิธีอยู่นี่
บอกวิธีอยู่หันครับหันเอีย หันหน้ามาพี่ครับเพิ่นว่า
นี่อะไรมาข้างหลังโดนลานคาทั้งนั้น
หันหน้า
หันหน้าไปพุ่น
หันหน้าไปพุ่น
เออเชียงเชียงเขาโบสถ์เนี่ย
อบ เอียงเข้าโบสถ์ ผมนึกว่าหันหน้ามาทางพี่
โอ้แสดงว่าตังเยียงแมงที่
บ่เชียงไปพี่
เอาเอาเอาแน่ๆหลังเวทีอยู่ไสพ่อ หลังเวทีอยู่นี่
หลังเวทีนี่อยู่นี่ ไปนั่นหลังเวที
หลังเวทีอยู่อยู่ทางศาลา หันหน้าไปทางนี้
นี่เชียงไปพี่
นี่หันหน้าไปทางนี้
เออเชียงไปพี่ เชียงไปใส่ริมบูดเนี่ยรถอ่ะ
โอ้หันไปใส่โบสถ์
อืม ริมเวทีทางนั้นก็อีตก
โอ้มันก็ได้อยู่พ่อนี่ ผมยังมาเบิ่งก่อน
เอ๊ะเพราะนี่ เพิ่นนี่ให้ แต่งตัวอยู่ถึงพี่เด้อไหนพี่เด้
ยังมาเบิ่งก่อนอ๋อพี่
ได้พูดมันกว้างไปพูดนะพูด
พี่น้อง มันกว้างลงไปพุ่น โอ้ได้อยู่พ่อ
ไอ้พูดกว้างไป
แต่ว่ามันสิตำมาเวทีมันสิตำโบสถ์ หันใส่โบสถ์
ลำโพงอยู่ซ้ำนี่ล่ะรถอ่ะ
เวทีหันใส่โบสถ์พี่น้องครับ หลังเวทีก็สิเป็นตรงอาศาลานี่ นะครับ อ๋อ ทางนี้มันกว้างอยู่นี่ ทางนี้กว้างอยู่ โอ้
มันนี่เป็นโรงครัวโรงครัวเนี่ย
ตอนนี้ไปลงครัว
นี่มันนี่มัน
อ๋อเอาตรงตรงนี้ก็สิเป็นหลังเวทีครับพี่น้องตรงนี้ ตรงนี้เป็นหลังเวที รถลำโพงก็อยู่ประมาณนี้ นี่นี่ นะครับเออ โอ้มันสิ
กว้างนะแต่มันแต่ติดโบสถ์ซื้อๆถ้าบ่มีโบสถ์
ติดโบสถ์เนาะ
กว้างคักเลยเหรอ
บ่แน่เด้ครับเพิ่นอาจสิหันไปจังซี่ก็ได้ เพิ่นอาจสิรถลำโพงจอดนี่ก็ได้ หันหันหน้าไปพุ่นเลย เพิ่นอาจจะหันหน้าไปพุ่นก็ได้พอ พอหันไปจังซี่มัน มันบ่ได้ เดี๋ยวเพิ่นสิมาพิจารณาเองดอกซุมเพิ่นตั้งเวทีนะ
ก็หันหน้าไปออกไปพุ่น
แม่นครับเพิ่นอาจสิหันไปทางพุ่นเฉียงๆจักหน่อย
รถลำโพงอยู่พี่
แม่นครับ นี่รถลำโพงว่าต้องจอดนี่แน่นอนนี่
แล้วมันนี่เสียงไปอย่างนี้
แม่นครับ
มันก็อีบ่ติดเหลี่ยมโบสถ์คือเก่า กำแพงโบสถ์อยู่นี่
บ่ติดครับ
อืม
บ่ติดครับ
อืมอันนี้มันกว้างอยู่เนาะ
แม่นครับตรงนี้มันเพราะว่าตรงนี้มันกว้างเด้
อืม
มันก็สิก็สิไปแบบนี้พ่อนี่นี่
เออแม่นแม่นแม่น
ได้ครับ ไปแบบนี้แหละ เดี๋ยวจะได้ก็ค่อยเบิ่งครับพี่น้องเวทีที่ตั้งไปแบบใดเพราะว่า พื้นที่มันจำกัดจังหน่อย จำกัดอ่า มันมันสิแคบตรงหน้าโบสถ์มานี่ มันสิกว้างไปทางนี้ แต่กว้างมาด้านหลังหน้าโบสถ์มันแคบ
ถ้าถ้าตั้ง ตั้งเสียงไปอย่างที่มันมีกว้างไปหลายเนาะ
อาจจะนี่แหละครับ อ่ะขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามเด้อนะครับผมมาหอดมาถึงงานแล้วนะครับมือแรงช่วงฟรีครับบ้านเขว้าพี่น้องครับชัยภูมิ นะครับพี่น้องทั้งจตุรัสบ่ได้เบิ้งขึ้นอีกมันก็สินำมาเบิ้งพี่ล่ะ นะครับว่ายกเลิกเลย นะครับเอาขอบคุณครับพี่น้องครับพอกันคลิปไหมพี่น้องอยู่ดีมีแห้งลำด้วยทุกคนสวัสดีครับมันสิมืดมืดจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยนะครับโทรศัพท์แบตก็สิเบิด นะครับมันเปิดแฟลชบ่ได้ ขอบคุณครับ